น้องครับเทคนิคอีกข้อหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆในการทำโจทย์ข้อสอบนะครับคือในกรณีที่โจทย์เขาเป็นบรรยายมาแล้วให้ข้อมูลอาจจะเกี่ยวกับเซต2เซตหรือ3เซต นะแล้วให้ข้อมูลส่วนต่างๆจำนวนสมาชิกในส่วนต่างๆของระบบนี้นะอาจจะเป็นในส่วนของ A intersect B A intersect B complement นู่นนี่นู่นนี่นะให้ข้อมูลมาเยอะแยะเลยแล้วสุดท้ายเขาอาจจะให้เราหาว่ามี สมาชิกในส่วนบางส่วนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยเป็นโจทย์ที่1คือมันมีเซตหลายเซตโอ้แล้วมันมีบริเวณที่มันทับซ้อนกันหรือไม่ทับซ้อนกันเยอะแล้วให้ข้อมูลมันเต็มไปหมดเลยบางทีมันจินตนาการในหัวลำบาก เทคนิคคือการวาดรูป นะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นเอกภพสัมพัทธ์ที่มีเซตที่เกี่ยวข้อง3เซตนะ A B C เวลาเรายังไม่รู้ว่าเซต3เซตนี้สัมพันธ์กันยังไงให้เราวาดเป็นโลโก้ช่อง7ไว้ก่อนนะคือให้มันเหลื่อมกันบ้างนะในแต่ละคู่ของมันนะครับมีโอกาสที่จะเหลื่อมกันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะในพื้นที่บางพื้นที่ตรงนี้นะอาจจะเป็นศูนย์มีจำนวนสมาชิกเป็นศูนย์ก็ได้อันนี้ไม่เป็นไรนะครับวาดอย่างนี้ไว้ก่อนคราวนี้ ท่าของโจทย์ที่เจอบ่อย นะมันจะมาประมาณว่า ให้ข้อมูลมานะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีสมาชิกเท่าไหร่ปกติสิ่งที่พี่ทำก็คือพี่จะตั้ง ชื่อตัวแปรเป็น ให้มันแต่ละตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยแทน บริเวณแต่ละบริเวณที่มันล้อมรอบด้วยเส้นต่างๆยกตัวอย่างเช่น ส่วนข้างนอกนี้นะที่มันไม่อยู่ในวงกลมไหนเลยพี่อาจจะเรียกว่ามันคือพื้นที่ A ตรงนี้ นะครับ ส่วนที่ ล้อมรอบ อยู่ตรงนี้ เนาะก็คืออยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ใน B กับ C พี่อาจจะตั้งชื่อว่า B นะครับตรงนี้เรียกว่า C ตัวเล็กตรงนี้ D E F G H อย่างนี้ก็ได้จะเห็นได้ว่า พี่ใช้ตัวแปรหรือตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยแทนพื้นที่ย่อยๆแต่ละส่วนเลย นะ เสร็จแล้วโจทย์เนี่ยเขาอาจจะให้เราให้ข้อมูลมานะยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะบอก ออกอ้อมๆก็ได้บอกตรงๆก็ได้บางทีเขาอาจจะบอกเรามาว่า A intersect กับ B นะครับมีจำนวนสมาชิก เท่ากับ10ถ้าเขาบอกเราอย่างนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า A intersect B มันคืออะไร มันคือตรงนี้ ก็คือ C บวก F นั่นเองก็คือ C บวก F นะครับมีค่าเท่ากับ10นะ พี่ส่วนใหญ่พี่มักจะใช้ไอ้เจ้าตัวแปรเหล่านี้ที่พี่ตั้งขึ้นมาเนี่ย แทนจำนวนสมาชิกไปเลยเพราะส่วนใหญ่มันเป็นโจทย์ที่ให้หาจำนวนสมาชิกนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเขียน n วงเล็บอะไรเพิ่มนะ c บวก f เท่ากับ10บางทีก็อาจจะบอกมาว่าA complement Intersect กับ C เท่ากับ 9 ซึ่งมันจินตนาการยากถูกไหมเราลองมาดูตรงนี้ A complement คืออะไร A complement มันก็คือทุกอย่างที่ไม่อยู่ใน A เนาะ A complement เนี่ยมันก็ตรงกับพื้นที่บริเวณ A เล็ก บวกรวมกับ อะไร D บวก G บวก H เอาไป intersect กับ C C มีอะไรบ้าง C มี G H E F ก็จะเห็นได้ว่ามันมีซ้ำกับไอ้ตรงนี้อยู่แค่ 2 ตัวก็คือ G กับ H ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า A complement intersect กับ C เนี่ยมันคือพื้นที่บริเวณ G กับ H ซึ่งมีขนาด 9 สมาชิก 9 ตัว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กับข้อมูลทุกอย่างที่โจทย์ให้มา เราก็จะได้ว่า สมการออกมาเต็มเลย ซึ่งมันอาจจะสุดท้ายมันอาจจะทำให้เราสามารถแก้หา ตัวค่าตัวแปร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจำนวนขนาดของเซตนะครับได้ทุกอย่างซึ่งอาจจะถามว่าเอ้ยแล้ว F อย่างเดียว มีสมาชิกกี่ตัวถูกไหมตรงบริเวณข้างในตรงนี้ก็คือ A intersect B intersect C นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้นะวาดรูปใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นะครับวาดรูปออกมาแล้ว แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ โดยใช้ตัวแปรตัวใหม่ที่เราตั้งขึ้นมา แล้วเอาข้อมูลที่โจทย์ให้มานั้น มาพยายามแก้ ตั้งเป็นสมการนะเขาบอกค่าเกี่ยวกับตัวแปรไหนมาก็เอามาใส่ แล้วค่อยๆ สืบสวนไปเรื่อยๆ จนเราตามไปจนเจอปริมาณที่เราต้องการนะครับที่โจทย์ถามครับ